สวัสดีครับผมพบกับ Tamtoys Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาในช่วงของถ่ายมาได้ยังไงกับ eyetamstudio นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาภาพที่เราเคยถ่ายมาสอนกันไปเลยนะครับ เปิดรูปมานะรูปแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคการถ่ายภาพยังไงให้ได้ภาพที่หลากหลาย และมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ รูปแรกนะครับ เปิดผางมาเลยนะ ก็เป็นรูปน้องไทม์น้องเทมนะครับ เพิ่งมาถ่ายกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ อ่า ก็จริงๆน้องเคยมาถ่ายด้วยแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนเด็กนะ อันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่านะ มาเล่า เอ้ย ไม่ใช่สิ ต้องเป็นลูกค้าเก่านี่แหละนะ แต่ว่ามาถ่ายใหม่ <laughs> ก็ ก็มาถ่ายตอนนี้น้องโตขึ้นทั้งสองคนเลยนะครับ ก็หน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยนะ ก็ใครนี่อยากจะติดต่อนะ ไปถ่ายงานถ่ายแบบหรือไปถ่ายโฆษณาถ่ายละครนี่ได้เลยนะครับ บอกเลยน้องสองคนนี้ถ่ายง่ายมากๆนะครับ อันนี้ขอชื่นชมน้องจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสอนเรื่องการถ่ายภาพกันดีกว่านะครับ ก่อนจะออกนอกเรื่องไปก็ขอขอบพระคุณคุณแม่คุณพ่อนะครับ ที่พาน้องมาถ่ายรูปนะครับ กับน้องไทม์น้องเทมก็อย่างนี้นะครับ ปกตินะครับ เวลาเราถ่ายภาพนะครับ ก็จะเป็นมุมมองที่ที่พื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่จัดให้ตัวแบบของเราอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ ตรงกึ่งกลางพอดีนะ แล้วก็ มีสเปซซ้ายขวาที่เท่ากันนะ แล้วจะถ่ายเต็มตัวครึ่งตัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เป็นมุมมองมุมมองหนึ่งที่ผมไม่ได้ถ่ายแบบเต็มตัวนะ ก็ถ่ายมาให้ดูว่าเวลาเราถ่ายแบบลักษณะแบบกึ่งกึ่งครึ่งตัวเนี่ยนะครับ เราได้รูปแบบนี้มันก็จะดูทื่อๆไปนะครับ แต่ก็เป็นมุมภาพที่ควรจะมีนะ แต่ว่าถ้าเราเพิ่มความหลากหลายสักนิดนึงนะ โดยการที่เราปรับมุมภาพ อีกสักหน่อย เราก็จะได้ภาพที่ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ อันนี้ ภาพเดียวกันเลยนะครับ ก็คือมุมเดียวกันเลยนะครับ น้องยังนั่งอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือช่างภาพเนี่ยจะต้องบิดกล้องนะให้มุมและองศาเนี่ยมันเอียงขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ทางรูปทางขวามือดีกว่า เดี๋ยวผมก็เถิบมาทางด้านขวามือ รูปแรกไปทางซ้ายนะครับ อ่า รูปขวามือของเรานี่แหละนะ พอเอียงเคาะเอียงกล้องนะครับ อ่า ไปทางมุมเหมือนทะแยงนะครับ ไปทางมุมทางด้านขวาเห็นไหมครับ ภาพมันดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลยนะ นอกจากภาพที่หลากหลายขึ้นแล้วเนี่ย ยังมีความน่าสนใจแบบนี้นะ ก็อยากให้เพื่อนๆไปลองปรับใช้ดูกันนะครับ แล้วก็ไปอีกสักภาพหนึ่งนะครับ อันนี้เราปิดไปก่อน ไปอีกสักภาพหนึ่ง อ่า เป็นแบบเต็มตัวบ้างนะครับ รูปแรกนะ ก็ถ่ายกันในมุมที่แบบปกตินะ อันนี้ก็ต้องมีอยู่แล้วนะ ก็เอาไปแปะฝาบ้านใส่อัลบั้มได้เลยนะครับ รูปแบบนี้น้องมองกล้องยิ้มแย้มอย่างนี้ชัดเจนนะครับ หนึ่งรูปนะครับที่เราควรมี แต่สิ่งที่ คิดว่าขาดไม่ได้นะครับ หรือว่า เพิ่มความหลากหลายให้สักหน่อยนะ ก็เอียงกล้องนะ อย่างที่บอกเลยนะครับ มุมคล้ายๆกันนะครับ เอียงกล้องนิดนึงนะครับ ส่วนการเอียงมากน้อยนะครับ แค่ไหนเพื่อถ่ายน้ำหนักให้มัน balance กันเนี่ย อันนี้อยู่ที่ประสบการณ์ของช่างภาพแต่ละคนแล้วนะครับ อันนี้ก็ลองศึกษารูปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปของทางสตูดิโอเราเอง หรือว่ารูปจากตรงไหนก็ได้นะครับ ที่เขามีการถ่าย portrait เก่งๆนะครับ การเอียงกล้องแบบนี้ก็เอาเอามาใช้ได้ ทำให้ภาพถ่ายเราดูไม่น่าเบื่อนะครับ อ่า นี่นะครับ จากซ้ายมือเห็นไหมครับ แต่เราเอียงกล้องสักนิดนึงนะครับ มันก็ดูมีพลังนะครับ ดู น่าสนใจเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ โอเค ปิดไปครับผม เดี๋ยวเราให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนี้เป็นการถ่ายแบบครึ่งตัว อ่า ซ้ายมือตรงๆมาเลยนะครับ จะเห็นว่าทื่อๆกันมาเลยนะครับ ดีไหม ดีนะ แต่ว่าถ้าต้องการความหลากหลายอย่างที่ผมบอกนะครับ เอียงกล้องสักนิดนึงนะ แต่อันนี้นะครับ การองศาของกล้องเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ จาก เอียงไปด้านเมื่อกี้นี้กับเอียงมาอีกด้านหนึ่งนะ ก็อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ลองดูมุมมองนะครับ ดูภาพถ่ายหลายๆหลายๆท่านนะครับ ว่าเวลาเขาถ่าย portrait เนี่ยเขาเอียงแบบไหนยังไงนะครับ ก็เป็นประสบการณ์เพิ่มเติม อันนี้ต้อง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  เขาเรียกว่าต้องเก็บ skill เอาเอง <laughs> ต้องเก็บ skill ทักษะตรงนี้เอาเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่ประสบการณ์ทั้งภาพด้วยนะครับ แต่ว่าแนะนำว่านี่พอเราเอียงกล้องมุมกล้องนิดนึงแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็จะทำให้ภาพดูมีพลังมากขึ้นนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นช่างภาพมือใหม่ใช้กล้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือเป็นกล้องเอ่อ เอส แอล อาร์ ก็ดี หรือว่าเป็นกล้องแบบ mirrorless นะครับ ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเป็นกล้องดีอะไรนะครับ ทักษะหรือมุมมองแบบนี้สามารถทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆจาก eyetamstudio นะครับ ก็สุดท้ายนะครับขอฝากสตูดิโอด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อถ่ายภาพเด็กนะครับ หรือถ่ายภาพต่างๆนะครับ เราก็ติดต่อด้านหลังไมค์ได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ติดตามช่อง Tamtoys Channel นะครับ เราก็มีคลิปต่างๆที่ลงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าการรีวิวโมเดลนะครับ ซึ่งซึ่งผมเป็นงานอดิเรกของผม <laughs> ซึ่งผมชอบนะครับ แล้วก็จะมีช่องในเรื่องของ eyetamstudio ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับ ก็ติดต่อหรือว่าสอบถามกันมาได้นะครับสำหรับสองเรื่องนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ